ครับผมเลาะทัวร์ไทยไปทัวร์ทีครับ กุชินารายณ์เหลืออีก31 กิโลพี่น้องเลย บ่ทันดอกผมข้าว่า มีทางเดียวหาซื้อ ข้าวซื้อน้ำเติมน้ำกันไปซะละ ถนนตรงแนวเลยพี่น้องเอง โอ้มาจากกรุงเทพ ไม่ธรรมดา แต่พ่อขี่นะครับถนนมันตรงดีนะพี่น้องครับ ย่านจะรับในแหละพี่น้องเลย เพราะว่าชีวิตของเราทัวร์ไทยเคยลองแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ กรุงเทพสกลอุบลนะครับโอ้โหขากลับพออยาก เดี๋ยวเบิ่งรถไปเจ็บหมดก้นเหรอพี่น้องเลย มาแซงรถอ้อยหน่อย ซุปเปอร์เสียซุปเปอร์เสีย โอ้ยแขนเป็นผ้าใบดำเบอร์ บรรยากาศเป็นไงครับ จราจรชำรุดหน่อย มุกดาเหลือ101นะครับเหลือ100 กิโล1 กิโล เป็นไหนพี่น้องบรรยากาศ ถนนหนทางเฮ้ย สุดใบอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย สุดใบอ่อนสุดใบอ่อน แต่กลางคืนบ่เป็นตะแล่นนะครับเพราะมีรถเลย ช่วงนี้ประมาณ4 โมงกว่ากับ5 โมงนะพี่น้อง อันนี้ก็ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลเวลหนึ่ง เห็นแต่เสือเมฆนิยมเซอร์เลเวลเกินเลเวล อันนี้พอเกินนะพอดีก็เลเวล เฉลอบ้านนาโนนะครับเสือเมฆ <laughs> น้องเขยน้องเขยนะครับ มีอีกช่วงหนึ่งนะครับผมก็บ่มั่นใจว่ามัน นี่แหละอยู่ข้างหน้านี่ครับที่ลงว่าลงไปนะโอ้งามของเขาอยู่พี่น้องเอง ระวังแต่ย่านรับในเท่านั้น เจอร้านอาหารป้ากันลูลายก็รอทัวร์ไทยก็เลยบ่กล้าจอดนะครับ เคย ถือมาแล้วก็เลยบ่ ไอ้นั่นนะครับ โอ้พญานาคอยู่ทั้งโอ้พี่น้องเลย กาแฟตามสั่ง คือร้านหรูแท้ ร้านผ้าขาวม้าอ้อมโอ้บ่กล้าเข้าแล้วผู้ค้านี่ เพิ่นก็ธรรมดานะแต่ผู้ค้าก็ อยากอายเจ้าของนะครับ ก็เลยบ่กล้าเข้าไป ไม่แคล้วอาหารเซเว่นอีกซะละมาเลาะทั่วไทยมานี่ เช้าเที่ยงกับเซเว่นแล้ว ยามมื้อแลงก็สิให้เละ เซเว่นอีกบ่ ช่วงเขาขาดนะครับข้างหน้านี่ ว่ามันงามที่เห็นผมถ่ายมาลง โดนผู้ข้าก็ได้ถ่ายลงน้ำเพิ่นจักเทื่อ เบิ่งในกล้องอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างนอกนี่บ่ปานใดนะครับ คักแฮงคักแฮงเดี๋ยวกลับบ้าน ไปอุบลสิพาแม่บ้านมาแล่นทางนี้แหละครับ ไม่สั่งในเบิ่งเอารถละหุย คำแรงลมแดดอัสดง ฝั่งหนองคาย โทรศัพท์เจ๊งไปเครื่องนึงนะพี่น้องบ่ได้ฟังเพลงปกติก็ได้ฟังเพลงนำถ่ายคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไม่มีเลยเห็นเซเวอยู่ นี่แหละครับบ่อนที่ผมว่าที่เขาถ่ายแล้วก็เป็นเขาขาดนะครับ ถ่ายยาวๆไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย มากับกดไลค์ถือใจกับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง YouTube ก็บ่ค่อยได้ลงผมก็ได้ช่วงนี้นะครับ เพราะเสียมาจะมีแต่การเดินทางมาให้ FC เบิ่งแล้วก็ยันเพิ่นเบื่อนะครับ จำเจแล้วก็เบื่อได้เนาะพี่น้องเนาะ จักมื้อนึงอย่างสิพาไปกินนะครับ <laughs> พา FC ไปกินทางจอนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ขอฝากไว้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยช่องน้อยๆนะครับ เลาะทั่วไทยไปทั่วที ติดตามกันยังบ่หลายนะครับ ทาง TikTok ทางคลิปเกลือแต่ก่อนเครื่องโทรศัพท์มันตกน้ำนะครับ ตรงนี้แหละผมว่าที่เขาถ่ายนะครับ ทางตรง นิ่งๆเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดรถผมเมน้ำยา เชฟรอนหรือว่าน้ำยาทาแบบนะครับ6 ถัง 1,200 ลิตรนี่ขึ้นเกียร์ห้าฟังเสียงเอาพี่น้องเลย ความฮ้อนพุ่งกระชูดเลยแหละขณะอ่านขึ้นนะครับเกียร์ซี่นะเพื่อนนะครับ ซื้อบ้านกับนางงามพี่น้องเอ๋ยก่อน อ่านขึ้นเนินโอ้สเตย์ทั้งหลังก็รู้ว่าสเตย์ ว่าเฮ็ดแนวบ่แม่นแล้วไฟย่ามย่ามทั้งหน้าเลย ขอแซงแหน่โพนทอง40กุชินาราย24ไฟย่ามย่ามข้างหน้าว้าวแซงว้าวเข้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่รถห้อยเนาะ ว่าให้แซงก็เฮ็ดจังไดแล้วหัวหน้า ซุ่มอยู่หันละเอามอเตอร์ไซค์ห้อยเอาคือเฮ็ดจังสั่นเนาะละเอา บ้านลาดดำเนิน นี่ครับลงค่อยเนี่ยว่ามีรถ ตามหลังมาผมก็เลยบ่กล้าออกไปนะครับ รถน้อยเพิ่นแล่นมาแหงนะครับลบให้เพิ่นก่อน มันครับสิออกไปก็ได้หรอกครับแต่ว่าเฮาก็มีมารยาทเนาะเพราะว่าเฮารถใหญ่ <laughs> จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีหลายเนินอยู่ได้พี่น้องที่ว่าเป็นตะเมิงตะเมิงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมเอาบรรยากาศมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งป่ายางกับพวมพัดใบไม้เนาะหญ้าข้างทางไงมันหลดเข้าตัดกันดีเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าก็แห้งป่ายางกับใบเขียวชอุ่มโอ้ นะครับ คำนาดีบ้านปากช่องโอ้ คำนาดีแบบซื้อบ้านม่วนเนาะพี่น้อง ป่ายางก็โอ้หลายนะครับ เพื่อเศรษฐกิจทางไอ้ภาคอีสานเรานะครับ ผู้ใดผู้เพื่อนมีป่ายางอ่ะโอ้ย น้องโศกหมูพี่น้องเอ้ย ข้ากับมุ่งหน้ากุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิฮอดคำชะอีกับบ่ฮอดซะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ราคามุกดาหารเนี่ยว่า จาก12 13 บาทเนี่ย เอาบรรยากาศมาฝากครับ ป้ายผมไม่อยู่ผู้เดียวก็คอแห้งแล้วพี่น้องเลย จังสี่มันต้องถอน จอดรถจอดเรือแล้วพี่น้องหากินข้าวกินน้ำมาแล้ว แต่กลางคืนเปรี้ยวอีหลีนะครับถนนเส้นนี้ ว่ารถมันมามีแต่คันใหญ่ฟู่หายฟู่หายข้าละเพศเพศอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลย แต่ก่อนแล่นในท่าถนนเส้นนี้ประทานแล้ว แล่นเส้นในเข้าในหมู่บ้านนะพี่น้องโอ้ย ทางก็แคบ นะครับ